Hello boy and girl สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกับครูเบียร์นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีฟ้าที่หน้าปกเขียนว่าภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้า สิบสี่ ค่ะ อาพอเจอหน้า สิบสี่ แล้วมาอ่านคำสั่งพร้อมกันก่อนนะคะ เขียนอักษรภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก และคำศัพท์ตามรอยประ ตัวอักษรภาษาอังกฤษเราเขียนไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว เหลือวันนี้อีกแค่ สอง ตัวก็จะครบ ยี่สิบหก ตัวแล้วนะคะเด็กๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ Y Y อ้าว มาฝึกเขียนตัวพิมพ์ใหญ่กันก่อนนะคะ เราจะเขียนเหมือนตัว V ก่อนนะคะ แต่เขียนแค่ครึ่งบรรทัดบนเท่านั้น ลากจากเส้นบรรทัดลงมาหา เส้นรอยประนะคะ แล้วก็เขียนขาตรงๆค่ะ นี่เรียกว่าตัว Y พิมพ์ใหญ่ ต่อไปตัว Y พิมพ์เล็ก เราจะเขียนครึ่งบรรทัดนะคะ เขียนเหมือนตัว V ก่อน ลากลงมาเลย ได้อีกเส้นหนึ่ง เราจะลากลงมาให้มันชนกับเส้นที่เราเขียนเมื่อกี้ แต่จะมีหางยาวค่ะ Y พิมพ์เล็กนะคะ คำศัพท์ค่ะ ที่ออกเสียงตัว Y โยโย่ โยโย่ แปลว่าลูกดิ่งนะคะ Y O Y O โยโย่ นะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัว Z หรือว่าตัว C นะคะ ออกเสียงได้สองแบบเลยค่ะ Z หรือว่า C ก็ได้ อ้าว มาฝึกเขียนกันเลยนะคะ ตัว Z พิมพ์ใหญ่เขียนตัวใหญ่หน่อย เขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะคะ เด็กๆ ไม่ ไม่ต้องยกดินสอนะคะ เขียนทีเดียวเลย Z พิมพ์เล็กเขียนครึ่งบรรทัดค่ะ ลากเฉียงลงมา แล้วก็ขีดเส้นแนวนอนไปข้างหลัง ยกตัวอย่างคำศัพท์ที่ออกเสียงตัว Z หรือว่าตัว C นะคะ zebra zebra แปลว่าม้าลาย Z E B R A zebra zebra แปลว่าม้าลาย ทบทวนอีกรอบนะคะ Y โยโย่ ลูกดิ่ง Z หรือว่า C zebra ม้าลาย ให้เด็กๆเขียนตัวอักษรที่เหลือนะคะ ให้เสร็จเลย แล้วก็เขียนคำศัพท์ตามรอยประให้เสร็จทั้งสองคำนะคะ แล้วฝึกอ่านกันด้วยนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ Goodbye see you next time.